ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง มื้อนี้กะเป็นงานรื้อรถนะครับเมื่อคืนไปเฮ็ดงานมากะงานเขา โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฟืองแตก ก็สิแตกก็สิไปวิ่นรถวิ่นรถบัด จังหวะมันบ่ได้มันสุดวิสัยแฮงพี่น้อง รถมันหัวสุบลงไอ้ห้วย หางสั้นทีรี
น้ำมันสอดโอ้ย
เฮ็ดยามคืนนำกับ
เออ เออ
เพราะความประมาทของเจ้าของนำเนี่ยพี่น้องตัวนี้บทเรียนราคาแพงเลยเหรอแต่บ่ฮู้ว่าอะไรจักบาท เผาตัวนี้ขาดครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวงัด
เผาตัวนี้กับตัวทั้งขาดจำนะ กับตัวหมายเลขหกน่ะมันจะแตก เป็นบทเรียนราคาแพงที่เหยียบกันฟรีแต่ว่าเขาเฮ็ดมาให้เหยียบแต่ว่าถ้าเราเหยียบบ่ถูกวิธีมันสิเป็นลักษณะจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็ค่อยๆเบิ่งค่อยๆแยงถามว่าใช้ดีบ่ใช้ดีครับพี่น้องแต่ว่าคนเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ถูกวิธี มันก็เลยเป็นการ ยาวบัดนี้ จังซี่ติล่ะ ได้รื้อ
เอาพวกหน้าแบนมั่ง
ได้อันนี้มัน
ไปแห้งไปแล้วมันจะบาด
เฮ้อเหนื่อยใจเด้ เบิดจักบาทเนาะ <laughs> สิไปจ้างสร้างศูนย์เพิ่นมาเฮ็ดก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเอาหลายแหน่พอดีรถมันเบิดประกันนำก็เลยอยากเฮ็ดเบิ่งลองถอดเบิ่ง มันติดเกียร์ จี พี โอ บ่ล่ะครูบา ใส่เกียร์ว่างไว้บ่น่ะ
นี่บ่
เออเออเออมันว่างบ่
ว่าง ตัวได้ว่าง
เอาไว้กลางเอาไว้กลางน่ะว่าง เออ
จักโยกอยู่จักไม่ขึ้นไม่ลง
นั่นล่ะ
ก็ออกดูมันออกค่อยๆมันข้าน
บทเรียนราคาแพงพี่น้อง
ไป
ก็บ่เป็นหยังเราต้องสู้ต่อไปแนวมักในอาชีพตัวนี้ก็เฮ็ดไป เฮ้ยเฟี้ยงก็ขาดบ่เฟี้ยงตายหมดบัดนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เบาๆเบาๆเราต้องหาวิธีออกนำเด้ เดี๋ยวกำลังเพิ่นให้เพิ่นสั่งอะไรอยู่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสมีเดี๋ยวสิแล่นไปเอาเอง
ค่าอย่าง
งานก็ยังค้างอยู่พี่น้องบ่ทันแล้ว เรื่องของเรื่องบัดนี้วินนำแหน่บัดพาอันไม้ไปขัดใส่ใส่เบรกบัดนี้ไปมาบัดนี้เบรกมันอยู่บัดนี้ค้างไปมามันสู้อันบ่ได้ติล่ะบัดมันก็เลยแตกพี่น้อง เรื่องของเรื่องอะ กำลังถอดฝาให้ล้างพอดีพอสิเอาแกนออกเป็นบ่ฮู้ว่าวิธีคือกันเด้นี่แต่ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง หนักบ่
มันก็นักอยู่แล้ว
โอ้โจๆๆๆ
โอ้ยกอยู่
เกือบบ่ฮอด
เกี่ยวบ่ฮอด เดี๋ยวเอาน้ำมันสุรามาล้าง น่าจะได้ ไอ้แกนตัวนั้นมันสุบอยู่หม้องใดอันคำ
ใส่ใส่ตัวตัว
ใช่
มองต่อเปลี่ยน
ว่าหั่นนี่
นี่
ใส่
ใช่
นี่
นี่
อ๋อตัวนี้มันเป็นแกนขับซีตัวนี้แม่นบ่ แกนขับซีส่งไปหาตัวพุ่น โอ้ยเอาไฟมาแย่งเบิ่งมันมีเศษเหล็กเศษหยังบ่เสียงเฮาค่อยมาออกบ่บ่น่าจะไปเศษเหล็กบ่ไปเพราะมันขาค่าของกันตัวนี้มันบ่ไปบ่ตกลงอืมมันบ่ไป
ตอนมันมันสิลงน้ำผิดแล้วในหู
อืม
มันก็บ่หลายดี
เอาเฟี้ยงตัวนี้ก็พารถแล่นได้บ่นี่
ตอนนี้แล้ว
ไอ้ตัวนี้
เอา
พาหมู่ไป
ขนาดเฟี้ยงได้นี่
เจ้าของข่อยใหญ่กว่านี้พี่
บ่
อืม มันข่อยพี่
บ่นี่น้อยจะได้จะพารถแล่นไปได้บ่
โอ้ยมันข่อยใหญ่กว่า
เข้าโค้งเลียน้ำก็สิบ่ทันว่าติว่าสิว่า
เพื่อนมัน
ขนาดเฟื่องยังซ้ำนี่ขยะที่ซ้ำเลย
อืม
เขียวกุ๊บ เอาเพื่อนก็เห็นเนาะ
โอ้ ตายบ่มัน
เขาไล่ปลายอ่ะ
อืมได้ไป
อืมแต่แม่นมอไซค์ใส่สเตอร์น้อยเขาไล่ปลาย
มันข่อย พี่แล้ว
<laughs> บ่
นะ เขียวสักวันนี่แหละ
เอาก็โบกข้างนี้กับข้างนี้มันบ่คือกันว่ะ
โอ
เอา
้
แม่นบ่ตัวนี้กับตัวนี้คือบ่คือกันว่ะ
อันนี้คือกันมันก็หมุนไปนำกันแล้วพี่เหยียดพวกละข้างเลยบ่
บ่โอ้เออแม่นอยู่เว้ยเอาเอาแกนออกเฮาบาดเอาเอาไขเบอร์สิบสองออกก่อนตัวนี้
มาโลด อัน ปลาแหลมไหมไปไหน
เบอร์สิบสองสปริงมันมีจักตัววะ
ไปแหลมๆก็สอบ
สาม
สองตัวนี่ดิ
สาม
ข้างล่าง
หนึ่งสองสองตัวสปริงมีสองตัว
ต้องเอาอย่างเอาสปริงเอาเบอร์เท่าไหร่สิบสี่
เออสปริงออกก่อน
เอาขาตั้งกล้องมาตั้งไว้สี่ใส่นอกมีแต่สิบห้า
หึมันเด้งออกดิจาน
ก็เอาให้พี่ออกโต๊ะ
เอาแต่สปริงออกก็ออกบ่เกี่ยวกับตัวนั้น
อืม
นึกว่าแต่มันติดกันโอ้
มาเป็นชุด
แสดงว่าเบิดบ่หลายดอกเว้ย
อย่าโอ้หน่อยเด้มัน
บ่น่าจะเกินหมื่นนะพูดบู๊บ่น่าจะเกิน
ขนาดว่าบ่หลาย
โอ้ยจำไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เงินโต
ผู้จ้างก็อย่าสิจ้างถูกแล้วเด้อ
อย่าโอ้หน่อยเด้มันลำกู
มันก็พลาดได้อยู่เด้
สอดตรงนี้
ค่อยๆเออเออเออค่อยๆเออ
พอละพอละ
เบิ่งสปริงเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังหวะมันนำเวลาเฮาสิใส่มันน่ะเนี่ยน็อตอีหยังน่ะพวกกูโคบ่เอาลูกปืน
เดี๋ยวนะ ออกมา ออกมาออกมาโลดหูเออเอาออกมาโลด
ลูกปืนจักตัวหกตัว
สาม สี่
ตัว
ลูกปืนนะ
ห้า
ดูใหญ่ดี
พี่เอามายัดใส่ใส่ใส่กระบอกมันไว้พี่เด่นมันจังสิบ่เสีย
พี่ ก็
ใส่
พี่
ลูกปืนนั่น
บ่ไปใส่กลัวจะละ
เออใส่คู่ก็ได้
นี่มันมาเสียน้ำมันเครื่องนี่ไว้ก็ได้
สปริงกอไปเลยนอนสิเนี่ย
เออสปริงก็ไป
หลายบาททีดีนี่
อืมมันบ่คือลูกปืนมอเตอร์ไซค์เด้อนี่ครูบา
พี่เสีย <laughs> มันใหญ่
สรุปปืนมาใส่สามอัน
จักตัว
พี่ตัวหนึ่ง
มันใส่จักตัวนั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกตัว หกตัวครบบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อโอเค
อ่าพอดี
เก็บไป
ให้กูไว้ มันจะเรียน
มีอันมีเหล็กดูดมาดูดเศษเหล็กหนู
นี่กระป๋องหน่อยๆใส่ใส่ละขวดน้ำ
บ่เข้าไปดอกนี่
เขาอยู่
โอ้ยอย่าว่าเด้อเข้าไปอยู่นี่เด้มันสิเข้าไปได้นี่เด้จัน
ข้างล่าง
เดี๋ยวนี้ก็สิได้คันให้เก่าตัวเบอร์สิบสี่
ล้มแล้วเก่า
เอาครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิโทรไปทำอะไรเพิ่นมาแล้วไปเดี๋ยว เอาวิดีโอนี้ขอเพียงไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไล่ให้เบิ่งใหม่เรื่องประกอบ
เบอร์สิบสี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปใช้